สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้โต๊ะผักเพื่อคนรักสุขภาพนะคะ ตรงนี้คือพื้นที่สีดำนะคะ ที่เราจะนำผักมาวางนะคะ
ค่ะ เมื่อเราวางผักในพื้นที่สีดำแล้วนะคะ กล้องเว็บแคมก็จะทำการจับภาพค่ะ แล้วก็นำไปประมวลผลนะคะ แล้วก็ดึงข้อมูลออกมา ส่วนโปรเจคเตอร์นะคะ ก็จะฉาย display ข้อมูลนะคะ มายังพื้นที่สีขาวค่ะ
ค่ะเราก็จะนำผักนะคะมาวางใน ส่วนพื้นที่สีดำเนี่ยนะคะ แล้วเราก็รอสักครู่ค่ะ ในส่วนพื้นที่สีขาวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น ส่วนแสดงผลนะคะ ก็จะมีสรรพคุณขึ้นมาค่ะ แล้วก็เมนูอาหารที่คนส่วนใหญ่นิยมทานกันนะคะ